สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็คือ กองบุญกองบวชอยู่บ้านพ่อนาทีบุญปกเนาะ พ่อนาทีบุญปกมื้อนี้คือลูกเต้าเพิ่นสิเฮ็ดบุญหาเนาะเฮ็ดบุญหามื้อนี้ก็เลย
เรียบร้อยเนาะ
กำลังสิเตรียมไปบวชนาค
ใส่นม
บวชเป็นพระภิกษุเนาะขณะนี้กำลังสิเตรียมโตไปเนาะ คือช่วงระยะบางหันก็เห็นกล้วยเนาะครับกล้วย
เวลา 2 โมงเศษๆนะครับก็
หน่วยหนึง เห็นตัวเลขเนาะครับมันตรงกับอายุของพระนาทีเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมจงมาลุ้นนำกันนะครับเด้อหวย
ในช่วงนี้นะครับ
รัฐบาลเฮาล่ะมื้ออื่นเนาะมื้อวันที่2มื้ออื่นนี่ล่ะ ที่ได้ออก พอดีแอดก็เห็นอยู่หมากกล้วยเนาะพอดีว่าสิกินก็เลยบ่กินเพราะว่า มันเป็นตัวเลขตรงกันกับ อายุพระนาทีเนาะ ตรงกันก็เลยว่า ที่ได้ถ่ายทำให้ท่านผู้ชม มาชมนำกันเนาะว่าที่เป็นตัวใดงวดนี้ ถ้าหากมันเข้ากันกับเลขของท่านผู้ชมก็ลุ้นนำกันได้หลายแล้วครับเด้อ คืออายุของเพิ่นมื้อนี้ก็ได้อยู่ เลขที่หมากกล้วยอยู่นำหมากกล้วยเนาะครับเนาะ เลขอยู่นำหมากกล้วย เดี๋ยวแอดสิพาท่านผู้ชม มาเบิ่งเนาะ ว่า เดี๋ยวนะแป๊บเดียว เดี๋ยวแป๊บเดียว ครับช่วงนี้เห็นอยู่กับหมากกล้วยเนาะครับคือหมากกล้วยก็ มีตัวเลขเนาะครับมีตัวเลข ครับมีตัวเลขเนาะครับมีตัวเลข667เนาะครับเนาะท่านผู้ชม6คือที่607ก็ว่าได้เนาะ มันออกมันก็คล้ายๆคือกันกับ ตรงกับอายุของพ่อนาทีเนาะพ่อนาทีบุญโปงนี่คือ67ปีเนาะ ถ้าหากเอาศูนย์ใส่ก็คือ607ก็ได้ถ้าหากเขาตัดศูนย์ออก มันก็อาจสิก็เป็น67เนาะครับเนาะ ว่าที่กินกล้วยแต่หากคือจังเห็นเป็นตัวเลขตัวสวยเนาะตัวสวยตัวงาม ครับท่านผู้ชมจงมา ลุ้นนำกันนะครับเด้อหวยรัฐบาลงวดนี้เนาะ หวยรัฐบาลงวดนี้มาลุ้นนำกัน67เนาะครับเนาะ คือตัวอยู่กลางแอด ก็คิดว่าเป็นเลขศูนย์ คือที่เป็นเลขหนึ่งคือที่ ให้ท่านผู้ชมตีเอานำกันเนาะครับเนาะตีเอานำกันว่ามันสิเข้ากันบ่ ถ้าหากท่านผู้ชมว่ามันเข้ากับเลขของท่านผู้ชมก็ลุ้นนำกันหนักๆเด้อครับเด้อแอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ แอดก็เห็นเป็น67เนาะ67หรือ607ก็ว่าได้เนาะ บางอย่างหนึ่งก็คือเป็นเลขหนึ่งเนาะครับอยู่กลางเนาะ617ก็ว่าไปได้เนาะ ครับท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อแอดมาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มื้อนี้ก็ร่วมบุญอยู่ที่บ้านพ่อนาทีบุญปกคือ บวชหาพ่อนาทีบุญตกปกเนาะคือเฮ็ดเป็นกองบุญอยู่นี่เนาะ คือมื้อนี้ก็พอดีเห็นกล้วย ก็ว่าติกินกล้วยก็เลยเห็นเป็นตัวเลข เห็นเป็นตัวเลขก็แล้วก็เลยเดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชม เอามาให้ท่านผู้ชมมันมาลุ้นนำกันหวยรัฐบาลงวดนี้เนาะ ครับขอให้ท่านผู้ชม จง มาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะวันที่2พฤษภาคม ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อแคปไว้หน้าจอเด้อแคปไว้หน้าจอท่านผู้ชมแคปไว้หน้าจอคือแอดเอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อปราศจากโรคโควิดทุกคนเนาะครับเนาะ ขอให้ร่ำๆรวยๆถือเลขถือหวยนำกันวันที่2 พฤษภาเนาะ ครับแคปไว้หน้าจอเด้อครับเด้อ ผู้เข้ามาชมก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ67 607ก็ว่าอะไรเนาะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดนะครับเด้อร่ำๆรวยๆ สวัสดีครับ